ว่าที่แดนกลางตัวเทพคนใหม่แห่งทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลซานโดรโตนาลีสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับสำหรับตอนนี้ครับดีลแดนกลางของนิวคาสเซิลต้องบอกว่าดังกระฉ่อนไปทั่วยุโรปอย่างมากนะครับ นั่นคือซานโดรโตนาลีครับแดนกลางจอมทัพนะฮะที่ได้เล่นทั้งรับและก็จ่ายบอลได้อย่างชาญฉลาดของ เอ ซี มิลานนะครับมีข่าวคราวนะครับว่าตอนแรกนิวคาสเซิลอยากได้นิโคลบาเลล่านะครับแต่ว่าอินเตอร์เหมือนกับว่าจะไม่อยากปล่อยนะครับแล้วก็ทำให้นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็เบนเข็มมาหาซานโดรโตนาลีแดนกลางสุดยอดจอมคลาสสิกทั้งเข้าบอลหนักจ่ายบอลแม่นของ เอ ซี มิลานนะครับจริงๆเนี่ยก็มีข่าวควบคู่กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีการรายงานออกมานะครับว่าทางฝั่งของมิลานเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโรนะว่าสเตฟานโน ปิโอรีกุนซือของมิลานจะไม่ได้อยากปล่อยครับแต่ว่าถ้าได้เม็ดเงินประมาณแบบนี้ เอ ซี มิลานกำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ถ้าได้สัก แปดสิบ ล้านยูโรหรือว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโร เอ ซี มิลานก็พร้อมปล่อยโตนาลีคนนี้ออกจากทีมนะครับผมตอนนี้ครับต้องบอกว่าโอกาสที่โตนาลีจะย้ายมาที่นิวคาสเซิลถือว่าสูงนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้รายงานล่าสุดแล้วนะครับว่าโตนาลีเองเนี่ยสามารถตกลงในส่วนตัวกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมมานะครับเรื่องของค่าตัวเนี่ยนิวคาสเซิลก็พร้อมปล่อยนั่นเองครับเรียกว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้โหโตนาลีนั้นมีโอกาสย้ายมาสูงมากครับซึ่งโรมาโน่ได้บอกว่าตัวของโตนาลีเองเนี่ยตกลงกับนิวคาสเซิลได้แล้วครับเซ็นสัญญากันถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ก็คือเซ็นกันไปยาวๆไปเลยทีเดียวนะครับผมส่วนค่าเหนื่อยอยู่ที่ แปด ล้านยูโรแล้วก็มีออปชั่นขยายได้อีก สอง ล้านยูโรต่อปีก็ตีสัก สิบ ล้านยูโรต่อปีที่ซานโดโตนาลีนั้นจะได้รับค่าเหนื่อยกับนิวคาสเซิลนั่นเองครับเรียกได้ว่านี่คือของดีราคาเนี่ยผมก็มองว่าสมเหตุสมผลนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรเพราะนี่คือแดนกลางอนาคตของทีมชาติอิตาลีทีเดียวนะครับโตนาลีครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับคนอาจจะมองว่านี่คือนิวปิโลแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับแอนเดปิโลครับได้พูดถึงโตนาลีครับเขาบอกว่าโตนาลีเนี่ยไม่เหมือนผมเลยนะในฐานะนักเตะในสไตล์การเล่นเขามีความครบเครื่องมากกว่าทั้งในด้านเกมรับแล้วก็เกมรุกนะเขามีส่วนผสมระหว่างผมกับผู้เล่นคนอื่นๆเขาไม่ใช่ทายาทของผมหรอกนะเพราะเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแตกต่างเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เขาจะกลายเป็นสุดยอดนักเตะอย่างแน่นอนนะครับปิโลได้พูดถึงโตนาลีเอาไว้นะครับซึ่งโตนาลีเนี่ยเป็นคนที่มีการวางบอลจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็เป็นคนที่แกะ pressing ดีและ อีกหนึ่งอย่างคือเป็นแดนกลางที่ใช้คำว่าเป็น hard man พอสมควรนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาครับซานโดโตนาลีเนี่ย ลงไป สี่สิบแปด นัดให้กับ เอ ซี มิลานครับทำไป สอง ประตู สิบ แอสซิสต์นะครับแล้วก็โดนถึง สิบเอ็ด ใบเหลือง แต่ไม่เคยโดนเหลืองแดงหรือว่าใบแดงเลยแม้แต่เกมเกมเดียวนะครับผมคือต้องบอกว่าเป็นคนที่วางบอลแม่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเกมสูงมากๆครับฤดูกาลที่ผ่านมาครับเล่นเป็นกองกลางตัวรับเนี่ยสามสิบเจ็ด นัดครับหนึ่งประตูเจ็ดแอสซิสต์แล้วก็เล่นเป็น box to box เนี่ยสิบ นัดครับหนึ่งประตูกับอีกสามแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ฉายแววโดดเด่นตั้งแต่อยู่กับเบรชาแล้วนะครับและซึ่งทางฝั่งของ เอ ซี มิลานเนี่ยก็ดึงตัวมาร่วมทัพครับซึ่งมิลานในตอนนั้นนะครับผมดึงตัวทางด้านของโตนาลี่มายืมตัวมาก่อนครับในช่วงของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ด้วยค่ายืม ห้า ล้านยูโรนะครับก่อนที่ เอ ซี มิลานเนี่ยจะใช้ออปชั่นซื้อขาดในราคา สิบสี่จุดห้า ล้านยูโรจากเบชาในช่วงของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็สำหรับโตนาลี่เนี่ยเป็นดาวรุ่งของปิอาเซนซ่านะครับผมเขาเกิดที่ลอมบาเดียอายุ ยี่สิบสาม ปีครับเกิดเมื่อ แปด พฤษภาคมในปี สองพัน สัญญาจริงๆเนี่ยยาวกับมิลานครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่ามิลานนั้นถือว่าค่อนข้างมีผลกระทบในเรื่องของการเงินก็เลยอยากจะปล่อยโตนาลี่ออกไปจริงๆเนี่ยถามว่าอยากปล่อยไหมก็ไม่ได้อยากปล่อยเลยครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทางฝั่งของโตนาลี่เองเนี่ย ก็นิวคาสเซิลอยากได้ครับแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยเรียกว่าเป็นปิโลผสมกับกัตตูโซ่เขาเนี่ยเคยโดนถามนะครับว่าเขามีไอดอลคือใครตัวเขาเองบอกว่าเขาชอบกัตตูโซ่อย่างมากครับในการเล่นบอลและถ้าใครเคยเห็นสไตล์การเล่นของโตนาลี่ใช่เลยครับจังหวะเสียบสกัดจังหวะแทงจังหวะการชนต่างๆนี่คือกัตตูโซ่ผสมกับปิโลเรียกว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากนั่นเองครับผมแต่เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่นิวปิโลนะครับแต่คนเนี่ยจะเรียกเพราะว่าทรงผมคล้ายๆกับปิโลนั่นเองครับผมถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากครับเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับการที่ซานโดโตนาลี่เนี่ยจะย้ายมาทางฝั่งของนิวคาสเซิลเพราะนี่คือของดีนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแล้วนะครับผมนิวคาสเซิลเนี่ยในการเสริมทัพถือว่าตั้งแต่เจ้าชายบินซาลมานเข้ามาเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมทีมเนี่ยการซื้อตัวนักเตะยอดเยี่ยมนะครับบรูโน่กิมาไลส์เนี่ยตอนแรกยังไม่ดังจากลียงครับตอนนี้โอ้โหหลายทีมอยากได้กันเต็มไปหมดนะครับคริสวูดครับตอนแรกคนมองว่าโอ้กองหน้าตกชั้นแต่ก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยทีมได้นะครับผมโจวิลล็อกครับตอนแรกคนก็มองว่าเป็นตัวตลกที่อาร์เซนอลแต่วิลล็อกมาผลงานดีกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นแดนเบิร์นแมตต์ทาร์เกตโอนิกโป๊ปนักเตะหลายคนเต็มไปหมดครับเรียกว่าเอ็ดดี้ฮาวนั้นปลุกให้โจริงตันมาหรือจะเป็นอ่าทางฝั่งของอาร์เมรอนฟอร์มดีกลับขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดครับอีซักเสริมมาก็ถือว่าดีคือดึงมานักเตะหลายๆคนอย่างคีแรนทริปเปียร์ครับตอนแรกคนก็มองว่าไม่น่า work ครับแต่ประสบการณ์ของทริปเปียร์นั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอ็ดดี้ฮาวร่วมกับทีมบริหารของนิวคาสเซิลทำได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าต่อจากโตนาลี่เนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะย้ายแหละนะครับคือเจมส์แมดิสันครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยก็กำลังเจรจากับทางฝั่งของเลสเตอร์อยู่ว่าจะจบลงอย่างไรนะครับผมเพราะว่าฤดูกาลหน้าครับนิวคาสเซิลเนี่ยมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็ถือว่าพวกเขาต้องเสริมทัพอย่างเต็มที่นั่นเองครับและถ้าสมมติว่าย้ายมาแบบนี้ครับซานโดโตนาลี่เนี่ยจะเป็นนักเตะอิตาลีคนที่หกของนิวคาสเซิลในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับก่อนหน้านี้ครับมีอันโตนิโอบาเรกาครับเดวิเดซันตันฟาบิโอซามเบราจูเซเป้รอสซี่แล้วก็อเลสซานโดปิสโตเน่เนี่ยเคยอยู่กับทีมมานะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่า ผลงานของโตนาลี่ถ้ามาช่วยทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับใครที่เคยเห็นฟอร์มมาแล้วอาจจะชื่นชอบทางฝั่งของโตนาลี่มาไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับผมติดทีมชาติอิตาลีไปแล้วนะครับผมสิบสี่นัดครับติดตั้งแต่ในปีสองพันสิบเก้าครับจากนี้เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าโตนาลี่ผลงานกับนิวคาสเซิลถ้าย้ายมาจะเป็นอย่างไรย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ย้ายแต่ใกล้จะเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลนักเตะเนี่ยตกลงขายส่วนตัวได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประสบการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกมีแน่นอนนะครับเล่นมาสองฤดูกาลติดแล้วนะครับผมอยู่กับเอซีมิลานครับมาหนึ่งร้อยสามสิบนัดเจ็ดประตูสิบสามแอสซิสต์ยี่สิบห้าใบเหลืองหนึ่งใบแดงนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับทางด้านของตัวของซานโดโตนาลีนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ เรเซอร์เบน Official รายการนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ